หนูซวยว่ะเจ๊ ไม่ได้เจอขนส่งดีเหมือนคนอื่น โอ้โห ไอเราก็ของขึ้นเลย เดี๋ยวจะไปจัดการให้ยังไงคะ ก็เขามาคุยกับหนู แต่เขามีแฟนแล้ว แล้วเขาก็ไม่ยอมเลิกคุยกับหนู เจ๊จะให้หนูทำยังไง หนูทำใจไม่ได้ ฮัลโหล
แกคือมันจะมีน้องคนหนึ่งเว้ย คือแม่งทักมาด่าเราทุกวันอะ feel แบบอีดอกทำอะไรอยู่อีป๊อปอีสัตว์อย่างนี้เลยนะ แล้วเขาก็จะถามว่าเราอายุเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาอายุเยอะกว่าเราเว้ย กูก็แบบใจเย็นมากนะ สอนก็แล้วบอกก็แล้วว่าอายุเยอะกว่าไม่ได้แปลว่าจะด่าเราได้ วันนี้ก็ด่าเราอีก เราก็เลยตอบกลับไปว่าถ้าตัวเองโดนเรียกว่าอีดอก อีสัตว์ อีเหี้ยอย่างเงี้ยจะรู้สึกยังไง น้องก็เลยบอกว่าหนูงอนพี่ป๊อป
ใช่แล้วค่ะ คิดถูกแล้ว 1 หลอด กับอีก 1 หลอดเป็น 2 หลอด 79 บาท แถมจะส่งฟรีด้วยนะ เฉพาะใน TikTok Shop เท่านั้นกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เดือนได้เลย หรือลิงก์ที่เดือนแปะไว้ให้กดไปสั่งเลย ก็คือมีน้องคนนึงแบบว่ายังตกใจทุกคนความที่น้องมันถูกเกินไปไหม คือน้องเป็นสินค้าเพิ่งเปิดตัวแบรนด์พิชชี่ไงน้องเขาก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์1แถม1 79 ซื้อเดี๋ยวได้ 1 หลอดบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่ค่ะได้ 2 หลอดจริงๆ ทุกคนจะได้เป็นเจลบำรุงผิวหน้าสูตรสมุนไพร1หลอด แล้วก็สบู่บำรุงผิวหน้าสูตรสมุนไพร1หลอด 79 บาทเท่านั้น
ด้วยความที่ในระบบขึ้นว่าปฏิเสธรับของเราก็เลยรีบโทรหาลูกค้า เพื่อโทรไปสอบถามว่าทำไมถึงปฏิเสธรับของคะลูกค้าบอกว่าจริงๆอ่ะฉันก็อยากจะรับของนะคะ แต่ว่าขนส่งอะค่ะ พูดไม่ดีกับยายเราเราก็เลยปฏิเสธไปค่ะ ฉันถึงกับเงิบเลยค่ะ ก็เลยถามว่าคนส่งพูดว่าอะไรคะเขาอะอยู่บนรถแล้วเขาก็ไม่ลงจากรถ แล้วเขาก็ตะโกนมาใส่ยายเราว่าจะรับไม่ได้ของอะจะรับไหมซึ่งเขาพูดแบบนี้ค่ะ เราก็ไม่พอใจค่ะมาพูดกับยายเราได้ไง เราก็เลยปฏิเสธไปเลยค่ะ ขนส่งแม่งเล่นงานกูแล้ว แต่ว่าณตอนนั้นเราก็คือขอโทษลูกค้าแทนขนส่งไปละ ส่วนหนึ่งที่ลูกค้าไม่รับของส่วนมากก็เป็นเพราะว่าขนส่งด้วยนะจะบอกให้ แต่เคสนี้ complain ไปละ
ช่างมันเถอะ มีขึ้นมีลง ไม่อย่าท้อในชีวิตไม่ต้องร้องให้ใครเห็น จริงไหม ไม่ต้องไปร้องให้ใครเห็น แค่แบบอาจจะเหนื่อยบ้างไม่พอบ้าง เข้มแข็ง แค่นั้น
พี่คะหนูเปิดบิลไปขายไม่ได้สักชิ้นเลยค่ะ อุ้ยตายตายแล้วทำไมลูกทีมฉันขายไม่ได้เลยต้องดูซะหน่อยเลยว่านางขายไงทำไมขายไม่ได้ น้องคะเดี๋ยวพี่ขอไอจีหนูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่เขาไม่ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะดูให้ว่าเฮ้ยต้องทำอะไรปรับอะไรบ้าง อ๋อได้เลยค่ะอ่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะกูได้ไอจีมากูก็พิมพ์ไปเลยจ้ะ
ตั้งแต่ขายของมาก็เพิ่งจะเคยเจอ ลูกค้าในลักษณะที่แบบว่าปลดบล็อกแล้วก็บล็อกแล้วก็ปลดบล็อกแล้วก็บล็อก ก็คือมันมีน้องคนหนึ่งนะมาผ่อนกับจอยอะไรปกติเนี่ยแหละแล้วน้องก็ส่งยอดนะส่งยอดทุกวันวันละ150 บาท และช่วงหลังๆมาน้องก็เลยบอกจอยว่าพี่จอยขอเลื่อนผ่อนไปสักแป๊บนะคะ จอยก็ด้วยความที่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรจอยก็เลยบอกได้ แล้วน้องเขาก็เริ่มแปลกไปค่ะ น้องเขาเริ่มบล็อกจอยบ่อยขึ้น แล้วน้องเขาก็จะบอกจอยตลอดว่าพี่ไม่ต้องห่วงนะคะหนูจะมาผ่อนให้หมด ซึ่งแบบเป็นใครมันก็ต้องสงสัยใช่ไหมว่าเขาจะบล็อกเราทำไมอ่ะ บางทีมันก็ทำให้จอยแอบคิดนะเว้ยว่าน้องพี่จอยหนูมีงบ200จัดให้หน่อยค่ะจอยเลยบอกน้องเขาไปว่าจอยไม่ได้จัดงบนะคะอยากได้อะไรสามารถเลือกเอาได้เลยน้องก็บอกจอยว่าไม่เอาอ่ะพี่หนูอยากให้พี่เลือกให้อ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะซื้ออะไรเหมือนกันอ่ะไอ้ด้วยความที่เรามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็เลยจัดให้แบบเป็นเซตสบู่เซตสครับอะไรแบบเนี้ยพอจัดไปแล้วให้น้องเลือกน้องก็ไม่ถูกใจสักอย่าง คือแบบก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่เลือกเอาเองคะ กูก็อุตส่าห์ลงทุนวางลูกเพื่อที่จะมาจัดงบให้มึง แต่มึงก็ไม่ถูกใจสักอย่างเลยสาวเลือกเอาตั้งแต่แรกมันก็จบแล้วสุดท้ายเป็นไงอะก็ไม่เอาไม่ซื้อ เพื่ออีหยังเสียเวลา สงสารฉันบ้างเถอะแค่เวลาจะกินข้าวฉันยังจะไม่มีแล้วช่วงเนี้ยเพราะว่าน้องอะกำลังดื้อเลยร้องไห้เก่งไม่ไหวถ้ารอบหน้ามาสั่งเล่นอีกนะจะ
มาแพ็คของกันนะคะใครที่อยากให้ลง TikTok ให้ก็อย่าเล่นกันนะ คลิปนี้มีความยาว 2 นาทีเลยนะคะ วันนี้มี 9 ออเดอร์นะ ไม่ใช่วันนี้สิทุกคน ก็คือคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ออเดอร์แรกนะคะ ลูกค้านะคะ ได้สั่งเป็นสครับนมสดนะคะ 1 ก้อนนะ ที่ทุกคนเห็นสินค้ามันถูกนะคะ เพราะว่าจัดโปรนะคะลด 50% อยู่นะ แต่ตอนนี้โปรหมดแล้วนะคะ ส่วนกล่องนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ได้สั่งเป็นสบู่มาลิตเติ้ล1ก้อนนะ แล้วก็ติดเทปติดที่อยู่เลย คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าคลิปมันยาวแล้วไม่รู้จะพูดอะไรนะ ออเดอร์นี้ก็สั่งเป็นสบู่มาลิตเติ้ล1ก้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ติดเทปไปเลย ใส่ของแถมเลยค่ะ ใครที่สั่งใน TikTok Shop ของแถมอาจจะไม่ได้ให้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าส่งฟรีให้นะ ส่วนออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้านะคะ ได้สั่งเป็นเยลลี่รสโค้กนะคะ1อันนะ แล้วก็เป็นข้าวโพดอบกรอบรสดั้งเดิมนะคะ อีก2อันนะ แล้วก็เป็นเปปุกุสตรอเบอรี่1นะคะ แล้วก็เป็นสบู่วีไว้ น้ำหอมปีโป้นะคะ แล้วเราก็ให้ของแถมนะคะ แล้วก็ปิดกล่องเลย ขอบคุณทุกออเดอร์มากๆเลยนะคะ ส่วนออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้านะคะ ได้สั่งเป็นเยลลี่สไปซ์1แล้วก็เป็นข้าวโพดอบกรอบรสน้ำผึ้งกับเนย1นะคะ แล้วก็สบู่วีไว้1นะ ส่วนออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้านะคะ ได้สั่งเป็นข้าวโพดอบกรอบรสชีส3แล้วก็เป็นสบู่มาลิตเติ้ล1นะคะ แล้วก็เป็นไชนี่บาร์ม1นะ แล้วก็ปิดกล่องเลย ติดที่อยู่แล้วไปออเดอร์ต่อไปกันค่ะ ออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้านะคะ ได้สั่งเป็นสครับนมสดนะคะ ไป5ก้อนนะ แล้วก็ติดเทปไปเลย ใส่สครับลงไปแล้วก็ใส่ของแถมนะคะ ส่วนออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้านะคะ ได้สั่งเป็น จำไม่ได้ทุกคนแป๊บนึงนะ อ๋อ สั่งเป็นสครับมิวมิว10ก้อนนะคะ แล้วก็ใส่สครับมิวมิวแล้วก็ของแถมไปเลย แล้วปิดกล่องเลย แล้วก็ติดที่อยู่นะคะ ส่วนออเดอร์ต่อไปนะคะ เป็นออเดอร์ใหญ่นะ ลูกค้านะคะ ได้สั่งเป็น เยลลี่สไปซ์1เยลลี่โค้ก1แล้วก็เป็นข้าวโพดอบกรอบรสเนยน้ำผึ้ง2แล้วก็รสดั้งเดิมนะคะ1นะใบพลูกุสตรอเบอรี่1ถั่วแดง1นะคะ แล้วก็เป็นสบู่มาริเติ้ล1เม็ดมาร์ค10แล้วก็เป็น สบู่วีไว5นะคะ
ไม่ได้นางสั่งบางงามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจมอย่ากองตีนโอ้ยใจหายใจหายใจหายสังวันใจอายผู้สาวผู้ใดจังแม่นตาสังกันผัว
นอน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 เฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเขินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอทำเอาฉันแทบบ้าไม่เคยยอมไม่ว่า
เจ๊หนูได้รับของแล้วนะ แต่ว่ากล่องเนี้ยมันไม่ใช่ของหนู เอาที่อยู่มาเลยเดี๋ยวหนูส่งกลับ และส่งอันใหม่มาให้หนูด้วย เดี๋ยวหนูส่งคลิปให้ดู เจ๊จะได้รู้ว่าเจ๊ส่งผิดจริงๆว่าสัน พอฉันได้ดูคลิปเท่านั้นแหละอ้าว อ้าว อ้าว ตัวเอง พี่ส่งถูกแล้วน้องบอกว่าส่งผิดค่ะ เพราะว่าหนูสั่งไปแค่3อย่าง พี่ส่งมา5อย่างค่ะ ถุงสีทองหนูพอเข้าใจนะคะ แต่ว่าทิชชู่กับปากกาหนูไม่ได้สั่งค่ะ เจ๊หนูอายมาก หนูอายขนส่งมาก มึง เรื่องนี้กูจะเล่าให้ฟังกูฮามาก กูพูดไปกูก็จะขำไป เรื่องมีอยู่ว่าน้องคนนี้คือเขาเป็น FC ฉันเนาะ แล้วก็สั่งของครั้งแรก แล้วเขาก็บอกฉันว่าให้เขียนหน้ากล่องให้หน่อยว่าของอ้อยค่ะ โอเค ฉันก็รับเขียน และด้วยวันนั้นอะ ออเดอร์เยอะมาก แล้วไลฟ์สดด้วย แล้วก็แพ็คไปด้วย และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไปเขียนผิดอะไรยังไงตรงไหน น้องบอกว่าหนูได้รับของแล้วนะเจ๊ แต่ขนส่งเขายิ้มกุ้มกิ่มใส่หนูแล้วหนูก็มาดูกล่อง คือเจ๊เขียนว่าขออ่อยค่ะ มันไม่ได้ปะเจ๊หนูอายมากหนูของงดซื้อร้านเจ๊แป๊บนึงนะหนูอายขนส่งว่ะซ้ำ <laughs> เจ๊ขอโทษ
First I choose a fabric from the rack and I pin the pattern down. And I stitch it in the front and back and it turns into a gown. I wear my gown without my crown and dance around the room. And imagine life without the strife of an unfamiliar groom. I'm just like you. I think that's true. You're just like me. Yes, I can see we take responsibility. We carry through.
วันวาเลนไทน์มีผักอะไรมาขายบ้าง เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
สวัสดีค่ะคุณแม่พอดีว่าจะติดต่อมา confirm ยอดที่สั่งปลายทางนะคะ แต่ก่อนจะฟังขอตั้งชื่อก่อน ต้องมีชื่อ ชื่อน้องสมพงษ์ละกัน พี่ครับผมขอสั่งของครับ ผมไม่เคยปฏิเสธร้านไหนเลยครับ ผมสั่งจริงครับอ่ะยอด1,000 กว่าบาทฉันก็ต้องโทร confirm ผู้ปกครองไหมให้เบอร์มาปุ๊บโทรปั๊บสวัสดีค่ะ อันนี้แม่น้องคุณสมพงษ์หรือเปล่าคะพอดีว่าน้องสั่งของไป1,000 กว่าบาทเลย ใช่ค่ะแม่เองค่ะพอดีว่าแม่สั่งไม่เป็นนะก็เลยให้
สวัสดีครับพี่ มีอะไรขายปะครับ จ่ายไปเลยน้อง พร้อมบอกทุกอย่างเสร็จสรรพปุ๊บ ผมเหงาครับผมอยากมาคุยเล่น ว่างเหรอคะ ว่างครับไอ เดี๋ยวนะคะ น้องพี่ไปทำอะไรให้คะน้องมาว่าพี่อ่ะเดี๋ยวน้องจะโดนไม่ใช่น้อยนะคะ พี่แจ้งความได้นะคะ ผมไม่กลัวหรอกครับว่าเป็นลูกพระเจ้าตาก แล้วเรา
Say hi ค่ะทุกคน หลังจากที่เราลงคลิปไปแบบไม่มีเสียงพากย์เรานะเราก็กลับมาพากย์เสียงแล้วนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์ของตัวแทนนะคะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังคือเมื่อวันก่อนอะมีน้องนางคนหนึ่งทักมาหาเราถามว่า พี่คะรับผ่อนสินค้าไหมจาก wallet ทาง wallet ค่ะ เราบอกอ๋อรับค่ะนี้ น้องพอเราตอบไปใช่ไหม น้องเขาก็หายไปเลยอ่านไม่ตอบ คืองงมากเราทำอะไรผิด